สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่HereHuad Channel ครับกับตามล่าบักเจ็ทโด้นะครับนี่ก็เป็น EP 2 แล้วนะครับ ก็ มาแลกกันต่อครับลุยกันเลยดีกว่าครับ เงื่อนไขคือใช้นักเตะมูลค่า 5 ล้านหรือมากกว่านะครับ จัดไปครับ เอา เกิน 600 ล้านแล้วเหรอนี่แม่งแค่ 4 ตัวเนี่ย ก่อนครับจัดใหม่ดีกว่า ฟึบฟึบฟึบ ได้อยู่ครับ 10 ตัวแล้วครับโอ้โห599 ล้าน9แสน ขาดอีกแค่ 23,000 นะครับก็จะครบ 600 ล้านพอดีนะครับ ก็ มาตามล่าบักเจ็ทโดเราต้องหาให้เจอครับครั้งนี้ก็ใช้โด EC กับโด 15 เลยนะแรกเนี่ย ไปครับ ปึ๊บโอ้ ไม่มีเวอร์เบสเลยครับมีแสงม่วงแค่อันเดียวด้วยครับ โอ้โหโคตรกาก ชิบหายแล้วครับ เดนมาร์กนี่ใครวะอาชาบินเหรอ เฮ้ย อาชาบินมันรัสเซียหรือเปล่า ลามอสบวก3เบนเซม่าบวก3โอ้โหโคตรกาก ไป389 ล้านครับ โอ้โหเดนมาร์กเล่นกูซะแล้ว เสียไป599 ล้านได้มาแค่389 ล้านก็เสียไปประมาณ200 ล้านครับ200 ล้านหายไปกับตา แม่งเอ้ยโดไม่มา โอเคครับยืนยันการแลกไป ปราบเขาให้ครับได้แค่นี้เองครับ โอเค ก็ เหมือนเช่นทุกคลิปครับไปตีบวกท้ายคลิปกันดีกว่าครับ ไป เริ่มที่ตัวแรกเลยครับกับกาซิยะ 06U นะครับขึ้นบวก5ตัวแรก ติดไป ยังไงติดไป ไป เมื่อ ติดว่ะ91 ล้านครับนึกว่าจะแสงม่วงซะแล้ว ลืมไปครับไม่ถึง100 ล้านครับก็โอเคครับตัวแรกติดครับตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวต่อๆไปก็แม่งก็ขอให้มันติดทุกตัวแล้วกัน ไปชมกันต่อเลยครับ มาต่อตัวที่2อย่างรวดเร็วเลยครับกับ CR7 ครับเจ็ตโดครับ เจ็ตโดจะติดหรือเปล่า บวก4ครับ แค่บวก4แม่งก็แพงแล้วครับ ไปไอเจโดเนี่ย ว่าที่บอลลงดอร์คุณต้องติดเพื่อเลือกเรียกฟอร์มหน่อยครับ ไปครับ โรนัลโดบวก4เออ สุดยอด สุดยอด สวยงามครับ เรียกได้ว่าฟอร์มน่าจะดีอยู่นะ <sighs> โอเคครับ ไปดูกันตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ มาต่อที่หลุยส์ฟิโก้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็ฟอร์มกำลังดีครับ เดี๋ยวจะหลุดฟอร์มซะก่อนนะ มา ครึ่งทีมาอีกครึ่งที ไปครับ ไอหัวหมูหลุยส์ฟิโก้ อื้อหือติดอีกแล้วครับ อุ้ยจะ100 ล้านอยู่แล้ว อีกนิดเดียว ติดอีกแล้วซะงั้น เฮ้ย วันนี้มือทองเหรอ ไปวัดดวงที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ จะติดอีกหรือเปล่าครับ ลุยกันต่อครับ ฟอร์มกำลังมานะ 3 ตัวติดนะครับ มีที่ไหน <laughs> ใครจะมือทองเท่านี้อีกครับ ก็ ลาซาน่าดียาร่า จัดไปบวก6ก็ไม่หวั่นครับ ไป 4 ตัวติดไปง่ายๆ โอ้โห ติดอีกแล้ว 90 ล้านครับ ไม่แสงม่วงอีกแล้วครับ เฮ้ย 4 ตัวติดแล้วนะครับ ทำเป็นเล่นไปครับ เฮ้ย จะ5 ตัวติดหรือเปล่าครับ รอดูกันเลย ตัวที่5ครับ ยิ้มแฉ่งเลยครับ นาโดครับ ก็ยิ้มต้อนรับนะครับ การตีติด5ตัวรวดของผมนั่นเองนะ ใช่เหรอ <sighs> มา 5 ตัวรวดไปครับ มา นาโด อือหือ ไม่ได้ครับ ได้แค่4ตัวว่ะ โอ้ย ขี้เหร่เลยครับ ได้บวก1ด้วย เอาละสิ แตกตัวนี้ผมว่าเดี๋ยวได้แตกยาวแน่นอนเลยว่ะ ตัวต่อไปครับ ดานิเอเล่ เดรอสซี่นะครับ บวก7 แต่เป็น6บวก1นะครับ 6บวก1เท่ากับ7 ความเชื่อนี้มันใช้ไม่ได้กับ ฟีฟ่าออนไลน์3นะ ก็ แต้มก็ไม่มีนะครับ ยังเป็น6บวก1ด้วยนะ ไปครับ เดรอสซี่ โอ้โห นี่ไง มันไม่รอดนะครับ เอามาอีก ไปอีก ไปอีก <laughs> ได้บวก6คืนครับ ก็ยังดีครับ เสียบวก1ไป1ตัวนะครับ เราได้แต้มมาอีก 5,000 แต้ม ก็ยังดี <laughs> ถือว่าได้เสียวอยู่ครับ <laughs> มาต่อกันที่บวก7ลาซาน่าดียาล่านะครับ บวก6ตัวนี้ก็เพิ่งตีติดไปนะครับ บวก7ก็ขอให้ติดไปด้วยกันนะ โอเค ชนอีกสักทีหนึ่งครับ แล้วก็ลุยกันเลย จัดไป ดียาร่า นั่นไงครับ เริ่มแตกยับแล้วครับ แตกยาวแล้วครับ โอ้โห ได้บวก1ด้วย ไม่ค่อย work เลยครับ อย่างนี้ไม่ work เลย ไม่เอาอย่างนี้ดิ มาหน่อย ก็หลังจากแหกยับไปหลายตัวนะครับ ก็ตัวนี้แหละต้องเป็นตัวกู้ศรัทธาให้ผมนะ กาซิยาสครับ ปี 06U ถ้าพร้อมแล้วก็ จัดไปครับ กาซิยาส อีเก้ กาซิยาส นี่เดี๋ยวต้องกู้ศรัทธาให้กันหน่อย 91 ล้านครับ อีกนิดเดียวจะ100 ล้านอยู่แล้วครับ ทำเป็นเล่นไปนี่ผมรู้สึกว่าผมตีกาซิยาสนี่ไม่เคยแตกเลยนะ ตั้งแต่ตีมาประมาณ 4-5 ตัวนะครับ หรือว่ามันตีง่ายหรือว่าดวงมันสมพงกันนะครับ ก็ดีใจด้วยแล้วกันครับ อย่างน้อยก็ไม่แหกรัวๆยาวๆแล้วกัน ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับว่าจะติดหรือเปล่านะ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ครับ เป็นจอห์นเทอร์รี่ปี้เมียเพื่อนนะครับ บวก8 ปี 07 ก็ คิดอยู่ครับว่าจะใช้สูตร 11 ทีปาฏิหาริย์เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ <laughs> คิดสูตรอื่นไม่ออกแล้วครับ เอาไป 11 ทีเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค จัดไปครับ นับไปพร้อมๆกัน 1 2 3 4 5 6เลยครึ่งหนึ่งมาแล้วครับ 7 8 9 10แล้วก็11ครับขออีกครึ่งทีนะ <laughs> ไปครับ จอห์นเทอร์รี่ จอห์นเทอร์รี่ โอ้โห โอ้โห8นี่มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน โอ้โห ไม่กล้าไปบอกเขาเลยครับว่าตีแตกแล้ว โอเคครับก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย